สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง fc เบาอาจารย์สมสนุกคนมากมายบริสุทธิ์ุขคนหรือว่ามันนี่เข้าออกมานาพี่น้องเนาะมาเบ่งบรรยากาศทกให้ถกหน้าพี่น้องเนาะบรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องมันนี้มืดอากาศมืดขึ้นคือฝนชะโตแต่กระเบโตกโอ้กล้าอลังงามุมแม่นกล้าเฮ้าเราพี่น้องกล้าข้าเจ้าว่าเฮ้าบริษดับนาปีนี้เฮ้าเห็ดนาหวานย่ ขวขวั้วควาสั้วสักไลางานบักโดมงานบักโดมมึงกินข้าวกับยังโดมเวิ้งบาตุเปิดตาแซ่บแท้กินข้าวกับปลา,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 าใช่ป,าป,าป,าปลาฮะหายปลาสี่มั่วเฮ้ยสี่มั่วมึงน,นี่อาสบายดีเด้อ นะสบายดีด้วยแก่ง,กงลเลว่ะภาพมันกำลังงามเนาะเนื้อเขาไใใด้ใชดมแจ้นี่บ่เออไปไปไปฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ขาเลยเฮาหินอนอยู่หน้าพี่เด้อลมไปบอยไปสิฮะหน้าหน้าพอดมีแต่เพื่องก็ออกมาอีก สวัสดีครับไอเกาะมานี่อยู่หน้านี่ลเลยเลยชื่อเป็ดชื่อไก่มาเลี้ยงในลายเฮ้ยอ้เออชื่อไก่พันชื่อไก่พันไข่นะเฮ้ยมันยังบึงเด้งวะนั่นเด้ออ่าเชิญมาจอบเบิ่งเขา่าหน้าเฮาพี่น้องหลังจากที่เฮาหวานไปได้หลายอาทิตย์เลยหกงามอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งด้วยแข็ง โอ้คนกับบ่อหามเนาะออกขากลิ้นเหรอเฮ้ยโอ้บ่อหายมันเข่ามาหเหรอไรเนาะเออบังเด้อเหยียบเข่าแล้วลูกเด้อนี่เป็นเข่าพายเอาพี่นาะเข่าพนะา,ายไว้ออกขากลดี๋ยวแต่ฝนบ่อหามไปเนาะนะบนบ่อหามแห้งไว้เลยกำลังงาม พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมามาเลาะเบิ่งหัว,หวเฮาเพราะว่าอย่างนี้ก็จะาไปบอกว่างัวเขา้ากิเข้าพี่น้องนะมีหันหัวเข้ามาเอาไปเลยได้เดี๋ยวกาดออกมาจอบเลาะเ่อนหัวกัเพื่อดีอยู่เลยเข้าอยู่นะเชีววะหัวเขาก็หัวอัดขักอยู่ใเข้าเนี่ยนีโบ โอ้โหดิมันเป็นป่องเดี๋ยวมันหมุนเขาเนี่ยนี่หาเนี่ยมาซ้อนใถอเนาะเบิ้งเบิ้งเดี๋ยวมันเข่าเนี่ยนี่เนาะโอ้มันฉลาดนะมันรอดเขาเนี่ยนี่หาอันหาอันลักเออหาลักมาเสียบลูกหาลักมาเสียบแล้วมัดไว้เบิ้งเบิ้งเห็นเลยพี่น้องเห็นบมดมันเข้าแล้ว เป็นงวงนี่มุนเขาจนได้จะหาหลักไปซ่อนับกระหางโปูกต้นไม้ออมหอบเลยพี่น้องนี่มันยังมุนเขาได้ตัวเก่งชมควนงวนี่อุเขาเป็นกำลังเขียวงวกัดมึงพี่น้องหอยงวงหาลูกซักใส่อ่ะ เออไปพุทธด้บ่กด้พุทธกรด้กำมันน่งมึงห่าวนะแค่มึงขึ้นมือกงกรปูเนี่ยเอ็มกิดกิดจงบันทึ้งลื่นลื่นจับมาโอ้โหเงาขล่ามีจ่ะไล้เห็นคนมึงกับยงกิดงมงอะไรวะนี่นะมาสวนมาลก ใบมีสาวอซ์อยากนอนโอมาดูไข่พ่อไข่จะได้พองไพ่น่ทำไ้ไหนจองใส่เาอยากกินไข่ใบดีพี่น้องใบดีพี่น้องฮิมันเห็นใบพี่น้องมาอย่างมอนีบอกมเด็งมาอย่ง เห็ดนะัวกอดึงมาเห็ดพวกอ้อมดงจ้าเก็กระเป๋าเด็กสางด้วยายกำลังงามพี่น้องเขาบปได้ยีงเขาบปได้เห็ดหน้าดำเาเห็ดหน้าวาของ้หละนี่่าย้่ายอไวพี่น้องพี่นี นมตะซองโมาซองทางมได้พี mm. Th ่น wow, oh, ้องเ้ย่าน้กรมมงอะไม่ได้ของเทพกุศลาทำมาคิมาะไม่ของเทพกุศลาอะไรเฮ้เทศนะเทศไหมเทศก้อนหนุ่มเ้ยงเทก้อนหนุ่ิดเศษตมเศกุอนอีกเนาะเร็วคูกับิษองทาชาเทช ว่าเม่งปรเสศอุษาระเทศว่เป็นนาสามหนึ่งโอเคว่าไหมอ๋มึงะเทศูมึงเทศว่เป็นเออถือว่าเป็นก็ว่ามึงอืมเรนฐีสาเด็กว่านคิดเรียนปังจนจมมัมีจักหน่วยเด้งหน่วยเดียวแบ่งกันกิน เบิงผู้ชายดูมาเนาะไผ่ดิบได้ <c oughs> เดี๋ยวตอนนี้เราแซมหัวไปแล้วนะพี่นอนเราสองจุดจุดบนงวเขามาเหี้มาเห็้มาเี้าสี่ลอบ,บ่องหอบๆพี่น้องเนะาะไอมันยังมีอีกบอก่อบอลที่งวาสามารถหมุนเขาได้พี่อน้องเนาะ แวววังเวงเลงหวานกังวาน <c oughs> ทุกเขตุการผู้คนหายหม่นมอง <c oughs> เสียงสืบศาสตร์สารสินหินลำพองสุขครอบครองอั t h a เปียมที่ว่าตอนนี้เรากาละหอบให้หน้าของเราเป็นทีเฉพาะพี่น้องนาะก,ก็เที่วเสียหายไละเติบพี่นอ้องสังเกตบ่ง,งเนาะที่ว่าหอยมันเข้าขกินแต่ละมือ หัวเขาก็บม่ได้ช่วคอยออกมาจอบเบิ่งพี่น้องเนาะคือปลาหัวเขามันนาดีแน่นดีเลยแล้วมันงัวหลักเข่าพี่น้องเห็นปะกัดกัดไปหลายเติบพี่น้องเนาะนโค้งมาก็ดตัวเขาในกําลังออกงามพี่น้องเนาะกําลังออกงามขันเป็นทนตกสงในนันหึ่งเนีสัตว์ขึ้นเลยง่านี่บ่มีพี่น้องเนาะเขาออกกักเลยยังน้อมย เบงบังบ้น่อยท่อบมเคนปะเออยามันไม่ด้ในอีก่อนาวนหมูยามันมันน้อยมันน้อยเบื้องเนี่ยบงยังบริษัทหัวไปน้องเบื้องนี้เพราะว่ามันติดกับติดกับหวยที่ว่าเขาเหตุแต่ด้านนั่นน้องเนาะ โอเดแต่ด so <T |ar|> ้านนั้นด้านนั้นก็สไลเขาจะปลูกต้นใหม่อ้อนมัดคือกันกับนาทงนั่นเพี่น้องสังเกตบ้างโอ้กไผ่ครับมักทังให้คืนได้บ่ ไอ้ย่านเงนี้ใจเจาคนอย่าตอนนี้เฮาก็เลาะหอบให้นาของเฮาเป็นที่เรียบร้อยนเนาะถ้าที่ว่าเห็นหลายจุดบ่อนที่ว่างัวม่นมาแพี่น้องเนาะก็ที่ว่าบัดนี้ได้รอาให้ฝนตกเนาะฝนตกแล้วก็เฮาึงสิมาใส่ปุ๋ยข้าพี่น้องเนาะ ่อให้มันจเจริญงอกงามขึ้นขันกับฤดูกาลพี่น,อนอ้องเนาะเอาที่ว่าสำรับคลิปนี้ก่บอมี่ยังลายไปแล้งเนาะสี่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน,น,น,น้าพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ขอความสุขความสวัสดีจงเกิดมีแก่ท่านผู้ชมและแก่กานผู้ฟังทุกทุกคันสบายดีสบายดี